แฟนซื้อให้แฟน
เออให้วันเกิด
เก่านะคะกูจะพูดมึงอย่าแทรก
หาแต่เรื่องมาให้กูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับพวกเราอีกแล้วเพจ
หาแต่เรื่องมาให้กูค่ะ
ก็นี้นะคะพวกเรานะคะจะมาเปิดกรุน้ำหอมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คนละ4ขวดทั้งหมด8 ขวด
8 ยี่แล้วก็8ยี่ห้อ
ใช่ไม่ซ้ำกันเลยเนาะ
ไอ้สามก็เลยเพราะเรานัดแนะกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็พูดพร้อมความรู้สึกที่เราใช้จริงส่วนในเรื่องของ top note base note อะไรพวกเนี้ยเราจะไม่มีการพูดใดๆคืออะไรคุณผู้ชม
คืออะไรอ่ะ ตอนนั้นเราคืออะไรวะ
น้ำหอมทุกตัวจะมี 3 สิ่งที่เรียกว่า Perfume Note ซึ่งก็คือ Top Note Middle Note และ Base Note Top Note คือกลิ่นที่เราสามารถรับได้เป็นกลิ่นแรกๆซึ่งจะจางหายไปก่อนที่เราจะได้กลิ่นโน้ตอื่นๆ Middle Note คือกลิ่นที่เราจะได้รับหลังจากที่ Top Note ระเหยไป Base Note คือกลิ่นที่เราจะได้รับเป็นกลิ่นสุดท้าย และจะอยู่กับเรานานที่สุด
คือน้องไม่มีความรู้เลยนะคะส่วนดิฉันมีแต่ว่าไม่มากเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงจุด top note หรือว่า base note ใดๆเพราะว่าอันนี้จะมารีวิวจากความรู้สึกเราฉีดแล้วเรารู้สึกยังไงเราจะบรรยายออกมาก็เราไปเริ่มกันเลยนะคะที่ตัวแรกก็เดี๋ยวเริ่มจากเอ๋ยก่อนละกัน
ไม่ไปฉุบใครเริ่มก่อน
อ่ะ1 2 3ชนะคือเริ่มก่อนเหรอ
เออ
อ้าวไม่ใช่แพ้เริ่มก่อนเหรอ
เริ่มก่อน
ก็ได้ก็นะคะตัวแรกของปอยนะคะก็คือนะคะขวดแรกที่ปอยซื้อเลยก็คือ Armani 10นะคะก็คือตัวเนี้ยไปเดินผ่านเคาน์เตอร์น้ำหอมที่พารากอนแล้วคือ BA อ่ะก็ฉีดให้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเชี่ยกลิ่นมันดูแบบรู้สึกแบบดูเป็นสาวทันสมัยดูแบบสวยฟริ้งขึ้นมาทันตาแล้วก็สั่งซื้อเลยแล้วพอฉีดจริงๆอ่ะวันที่ฉีดอ่ะคือรู้สึกว่าถ้าวันไหนแต่งตัวแบบเสื้อยืดธรรมดาคือรู้สึกไม่เข้ามากๆต้องแต่งเป็นแบบอาจจะเป็นเสื้อแขนกุดนิดนึงกางเกงที่มันดูแบบเป็นสาวแบบ
หรอ แต่หอมอะ
SOS อ่ะนึกออกปะแต่งตัวแบบ working
ขอความช่วยเหลือ
ร้าน SOS ที่ขายเสื้อผ้า
ทำไมพี่ใบทำให้เอ๋ยดูโง่ได้ปะเอ๋ยรู้แค่เล่นมุก
อ๋อเหรอโอเคอันนี้จากที่ดมแล้วรู้สึกไงกลิ่น
มัน feel แบบ working woman อะมัน feel แบบ
fierce
แบบ
แต่ก็ไม่ได้ดูร้ายมากเนาะก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผู้หญิงใช้เยอะมากแล้วก็คือแบบเป็นกลิ่นที่แบบกลิ่น mass อะจริงๆอะต้องมีจะซื้อน้ำหอมก็คือต้องมีขวดเนี้ย
ราคาเท่าไหร่
ค่าเคาน์เตอร์หรอ30 ml น่าจะอยู่ประมาณ 4,000 30 หรือ 50 ก็ไม่รู้อ่ะแต่เนี้ยคือเป็น perfume ทุกคนเราอะนั่งมอไซค์เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้ามันติดค่ะคุณผู้ชมอยู่ยันเย็นนะคะก็คือติดทนแน่นอนเป็น EDP อ่ะจบไปอ่ะตัวแรกของเอ๋ยก็คือ
เพราะเอ
Chloé โบครีมในตำนานปะ
โบใช่คือที่โรงเรียนเอ๋ยอะแทบทุกคนคือตอนนี้เอ๋ยใช้ตั้งแต่ประมาณมปลาย
แก่แดดมาก
ไม่ก็ตอนนั้นมันฮิตอะทุกคนมันใช้อะแล้วคือแบบคือโดนป้ายยาจากอีฟ้าอีฟ้าบอกว่ารุ่นพี่คนหนึ่งใช้แล้วพอแบบคือเขาฉีดจนแบบหันมาปุ๊บก็คือรู้เลยว่ารุ่นพี่คนนี้คือได้กลิ่นอะแล้วรู้
อ๋อ อ่ะความรู้สึกที่ฉีดเบานะเบาเบาได้เบาเบาจริง คือหอมนะ feel แบบคือแบบ
คุณหนูพูดน้อยน่ารัก
ใช่คุณหนูจริงนะเป็นกลิ่นที่แบบไม่เหมาะกับเราเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเราต้องใส่กระโปรงลายดอก
ถ้าตอนเหลืออยู่โรงเรียนอะใส่ชุดอะของโรงเรียนเลยอะดูเข้า
ถักเปีย
ถักเปียแล้วก็ฉีดอันเนี้ยเข้าอันนี้เป็น Perfume โบครีมก็คือดีหอมแล้วก็ถูกนะ
ราคาเท่าไหร่
2,000 กว่าบาท
กว่าบาทใช่ไหมตัวที่สอง
แต่ถามว่าติดทนขนาดไหนคือ
นั่งมอไซค์ไม่ได้ปะ
ไม่ได้อะเพราะกลิ่นมันไม่คือถ้า
ถ้านั่งมอไซค์เจอกลิ่นควันปุ๊บ
หายปั๊บ มันกลิ่นแบบหอมอ่อนๆจางๆตอแหลอีกแล้ว
<laughs> ขวดต่อไปก็คือนี่เลยไคยาลี่นะคะกลิ่นมัด12ตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่เขาทำ collab กับแบรนด์ Huda Beauty ซึ่ง Huda Beauty อ่ะเป็นเซเลบริตี้ของต่าง
เซราบิตรี
เซเลบริตี้ของต่างประเทศนะคะ ก็คือเขาให้ทำ collab กัน ซึ่ง Huda Beauty ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยเราโดนเพื่อนป้ายยามาอีกที คือแบบเดินเซฟราใช่ป้าแล้วทีเนี้ยฉีดปุ๊บอะอยากให้ทุกคนได้เห็นละออง ทุกคนจะเห็นปะ
3 2 1ไปค่ะ อุ้ย
ไม่เข้ามือกูเลย คือละอองทุกคนละอองคือฝอยนางฟ้ามาก
เอาละ มันเหมือนฉีดสเปรย์น้ำแร่ฝอยมันเป็นประมาณนั้นอะ
ใช่ คือสเปรย์ดีมาก แล้วด้วยแบบด้วยขวด ด้วยรูปลักษณ์ ด้วยการฉีดสเปรย์ทุกอย่างดูหรูหรามาก สมราคามาก เพราะว่าอันนี้นะคะ 3,000 กว่าบาทค่ะ แล้วคือกลิ่นเนี้ยใช่ป่ะ มันก็หอม หอมแบบ
ลุคคุณหนูที่แบบว่าโตขึ้นมานิดนึงแต่เป็น feel คุณหนูคุณหนูแบบมีระดับขึ้นมานิดนึง
ใช่ ใช่ ใช่ก็อันเนี้ยก็ควรตำเพราะว่าขวดสวย แล้วก็ถ้าใครสนใจแบรนด์ที่แบบไม่ได้ mass มากก็ไปลองซื้อกันได้นะคะ มีที่เซฟราแล้วก็ออนไลน์เซฟรานะคะ ต่อไปของเอ๋ย
ขวด ที่ไปของเอ๋ยนะคะก็คือ
เย
นี่
อะไรเอ่ยลังโคมอ่ะ
่ อันนี้เป็นของลังโคมเอาง่ายๆมันจะมีสองสีมันจะมีโบดำกับโบม่วงคือจริงๆอันเนี้ยขวดแรกที่ใช้ของลังโคมเลยอ่ะ
ข้างล่างเขียนว่า in love แฟนซื้อให้
<laughs> คนแรกซื้อให้วันเกิด <laughs> ซื้อให้วันเกิดขวดแรกแล้วคือใช้แล้วคือชอบมากคือใช้ตอนนั้นอ่ะจนหมด
แฟนเก่านะคะ อืม
แบบหมดจริงแล้วคือหอมแบบว่าฉีดยังไงก็คือหอมอ่ะอยาก
อืม
ให้ดมอ่ะ
อืม ความรู้สึกที่ดมคืออึบมาก แล้วถ้าใครเป็นคนแบบไม่ได้ชอบดอกไม้อ่ะอีเนี่ยดอกไม้อึบมากจริงๆ เดี๋ยวแตกดอกไม้
ตอนแรกฉีดไปอ่ะมันจะอึบมากแต่พอแบบ
อึบอึบมาก
พอผ่านไปแป๊บนึงมันก็จะเบาลงนิดนึงแต่ว่ามันถามว่าติดทนไหมหรอ
ติดทนไหมคะ
คือถ้าติดทนไหมถ้าเต็ม100อ่ะให้ประมาณ 70-80%
อืม
ก็คือไม่ได้ทนแบบทั้งวันแต่ก็ถือว่าทนอยู่ชอบ
ราคา
3,000 กลางๆถึง 3,000 ปลาย
3,200 ประมาณนี้ปะ
ประมาณนั้นอันนี้นะอันนี้เหมือนมันมีไซส์เดียวด้วยแหละแต่ไม่รู้ไซส์เท่าไหร่75 ml มีไซส์เดียว
เอ้ย ไซส์ใหญ่นะเนี่ย 75ใช้ไม่หมดหรอก
ใหญ่ อ่ะโอเคจบ
จบไปทีนี้ขวดที่3นะคะของปอยนะคะ ก็คือนี่เลย อันนี้นะคะเป็นลองแวงนะคะ สีม่วงชื่ออีแกลตอะไรสักอย่าง ตอนที่เราดมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักดีดึงขาหนูนั่นแหละแล้วเราก็เลยแบบ
เปิดไง ฉีดได้ไหม
กูจะพูดมึงอย่าแทรก เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือแบบเป็นกลิ่นที่แบบดูสะอาดดูเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อยแต่ไม่มากซุกซนนิดหน่อยใช่ปะคือเป็นน้ำหอมแรกที่แบบทุกคนแบบทักว่ามันแบบ
มันหอมมันละมุนตุ้น
คืออาจจะเข้ากับกลิ่นตัวเราด้วยแล้วพอแบบฉีดปุ๊บก็คือกลิ่นแบบฟุ้งทั้งวันแล้วแบบเอ่ยทักปกติ
ใช่
คืออันเนี้ยคือเอ๋ยเคยไปลองลองแวงมาก่อนเลยก็จะรู้ใช่ป่ะลองแวงมันกลิ่นประมาณไหน แล้วพอไหนที่พี่ปอยฉีดจะถามว่าวันนี้ฉีดลองแวงมาใช่ไหมคือกลิ่นแบบ กลิ่นมันชัดกลิ่นถึงตอนเย็น
มาก ใช่
จะทำกิจกรรมวิบากใดๆกิจกรรม adventure ใดๆที่ยังอยู่แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบก็คือจะเป็นกลิ่น mass mass ทั่วๆไปแล้วราคาก็แบบไม่แพงมาก
พี่ปอยบอกเขาไปสิว่าราคาจริงๆเท่าไหร่
จริงๆราคามันมีหลายแบบนะแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นราคาแบบ pre-order มามันก็เลยจะถูกไม่ถึงพันอันนี้ 30 ml แต่ว่ามีหลายขนาดมากมี50แล้วก็100ก็คือต้องมีนะคะทุกคนไปซื้อกันได้
ไม่แล้วกล่องมันน่ารักเวลาซื้อไปให้ของขวัญนะคือมันดูแบบถ้าคนไม่รู้ก็รู้อ๋อ
คนไม่รู้ก็เปิดไม่ได้แบบนี้แหละค่ะ <laughs> คนไม่รู้ก็จะเปิดไม่ออกนะคะ
คนรู้ก็เปิดไม่ออกค่ะ
เฮ้ยทำไมมันแน่นอ่ะ ไม่ได้แบบนี้แหละค่ะนี่เลย
ขวดต่อไปขวดที่3ของเอ๋ยนะคะก็คือ
บูการีบูการีทุกคนเรียกได้หมดเลยนะคะ
เหมือนไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่คืออันเนี้ยคือมันหอมมากคือเป็นกลิ่นที่พี่ปอยบอกว่าเอ๋ย
ใช่เหมาะกับเอ๋ยมากเป็นกลิ่นที่แบบเหมาะกับวัยเอ๋ยแล้วก็ลักษณะตัวเอ๋ยด้วยคือแบบดูเข้ากับมันดีกลิ่นมันไม่ได้ตะโกนออกมาว่าแบบกูฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นแบบ
ใช้แล้วคือ มันเป็นกลิ่นสะอาดกลิ่นแป้งเหมือนคนแบบอาบน้ำเสร็จแล้วทาแป้งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยฟุ้ง
ใช่เป็นกลิ่นแบบเบาๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะสมวัยดีอะไรเงี้ย
ๆอันเนี้ยมันจะมีหลายสีมากคือ
มันมีสีเหลืองสีเทาสีฟ้าสีชมพูอุ้ย
สีแดง แต่ว่าก็ไม่ได้ลองอันนี้ซื้อที่ King Power ตอนนั้นน่ะซื้อขวดนี้แค่65 ml กับแถมแบบ10หรือ5 ml นี่แหละประมาณ 3,000 กว่า ถือว่าแพงปะ
ถูกไม่แพง
ไม่แพงก็ได้ถ้าใครชอบก็ลองไปดูกันได้
กลิ่นมันแบบ
สีม่วง
มีความคล้ายอันนี้นะ
เนาะ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ากลิ่นมันเข้มข้นกว่าอันนั้น
ใช่ใช่
แต่นี้ขนาดเป็นทอยเลทนะเนี่ย
อ่ะขวดสุดท้ายของปอยนะคะก็คืออันนี้เลย Burberry Her นะคะตัวนี้เป็น EDP นะคะกลิ่นที่มันฮิตฮอตฮิตปอยเนี่ยไม่ใช้น้ำหอม niche นะคะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มใช้น้ำหอมแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องซื้อ niche มากแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปแล้วรู้สึกว่าเริ่มอินตอนนี้ทุกคนและอันเนี้ยนะ 30 ml เล็กมากทุกคนเล็กมากราคาเต็ม 2,600 คุณแพ่เป็นการรวมกันคุณแม่กับคุณพี่
นี่อันนี้50 ml เท่ากันแต่เดี๋ยวนี้ดูเยอะกว่า
30
อ๋อ30 เอา
พูดผิดแต่ว่าได้กลิ่นน้องในออฟฟิศคนนึงคือตอนแรกอ่ะน้องอ่ะมาแรกๆน้องฉีดกลิ่นนี้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ชอบเท่าไหร่รู้สึกว่ากวนใจกลิ่นกวนใจแต่พอดมไปสักพักได้กลิ่นทุกวันแล้วมันเหมือนแบบซึมซับอะไรเงี้ยแล้วหอมจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้ออันนี้ดีกว่าก็คือตัวเนี้ยกลิ่นมันจะเป็นแบบ fruity
ฟุตตี้
fruity ไม่ floral อ่ะคือกลิ่นเนี้ยมันจะรู้สึกมีความแบบโตขึ้นประมาณนึงอันเนี้ยเรารู้สึกว่าฉีดแล้วเป็นผู้หญิงเงียบๆไม่พูดเยอะก็แหละเรารู้สึกว่าก็ต้องมีอ่ะ4ตัวน้ำหอมของเราอ่ะคือควรมีหมดเลย
กดซื้อ โอเคอ่ะมาขวดที่4ของเอ๋ยนะคะขวดนี้ก็คือ Versace by Crystal Absolute
กูอ่านให้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เป็น Versace นะคะ Bright Crystal Absolute Absolute
ก็ตอนแรกก็อาจจะอ่านว่าหลุดหรือรูวะ
Absolute
เออซึ่งอันเนี้ยตอนแรกจะซื้อที่สิงคโปร์แต่ไม่ซื้อ เพราะว่ากลัวเงินที่แลกมาหมดก็เลยไม่ซื้อก็เลยกลับมาใช่ป่ะก็นั่งคิดนั่งคิดคิดก็เลยแบบเออตัดใจไม่ซื้อแล้วก็ได้กลิ่นของน้องในออฟฟิศใช้คนนึงแล้วก็ไปถามว่าเออใช้อะไรเขาก็บอกว่า Versace ก็แบบกลิ่นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองไปซื้อที่ Sephora ดูค่ะลด25%เหมือนกันเหมือนประมาณพันปลายๆ
กลิ่นขอดมได้ปะ
อันนี้มันจะกลิ่นแบบ bright bright กลิ่นแบบสะอาดสะอาดใสๆ
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้สดใสอ่ะวันนี้
ทำให้รู้สึกว่า
เป็นวันที่ดีอ่ะ
สมมติว่าใช้อันเนี้ยมันก็รู้สึกว่าแนว fierce fierce เวลาทำงานเครียดมามันก็รู้สึกว่าแบบก็เครียดอะแต่ว่าอันเนี้ยฉีดปุ๊บอะก็คือโลกเป็นสีชมพู
เดินแบบจริงๆ หอมมากกลิ่นแบบ bright bright เหมือนเพชรบนหัวขวด
บา ย
ก็สรุปว่าเนี้ยราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ประมาณ2,500ถึง2,800ประมาณซื้อที่ Sephora แต่ว่าถ้าซื้อ
Sephora
pre-order ประมาณเท่าไหร่พันต้นๆเองมั้งพันปลายๆอะคือถูกอะเออ
ก็คนเขาก็ซื้อกันเยอะอะแล้วแต่อันนี้ทุกคนว่าจะเลือกซื้อในช็อปหรือว่าจะซื้อ pre-order แล้วแต่เลยเพราะว่าทุกวันนี้มันจะมีน้ำหอมพวกแบรนด์
ไทยหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาผลิตขึ้นมามากมายก็
ไปลองเลือกซื้อกันได้นะคะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเพราะว่าน้ำหอมมันก็ถือเป็นตัวตนของเราเหมือนกันแล้วแต่ทุกคนค่ะ
ถ้าแบบหนึ่งตัวที่ปอยของพี่ปอยแนะนำว่าต้องมีเลยพี่ปอยจะเอาตัวไหน
อ่ะเลือกลองแหวงของปอยที่แบบว่าเฮ้ยต้องซื้อต้องมีเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบสามัญใช้ได้ทุกวันทุกงานจะเป็นไปทำงานไปเรียนอันนี้ได้คือได้หมดเลย
อืม อันนี้ถ้าเอ๋ยแนะนำตัวนี้เพราะว่านักเรียนก็ใช้ได้แบบถ้าแบบ feel แบบเอ๋ยอะแบบเด็กๆเออวัยทำงานเด็กๆอะไรเงี้ยก็ใช้ได้
วัยทำงาน หรืออยากจะลดอายุลงมาแล้วแบบเฮ้ยเป็นแบบสาวแบบซุกซนขี้เล่น
คือมันไปฉีดไปงานแต่งก็ได้ฉีดไปทำงานก็ได้ฉีดไปเรียนก็ได้ฉีดไปคือมันใช้ได้หลายโอกาสมันไม่ได้แบบเฉพาะโอกาสใดโอกาสหนึ่งอะเออมันดีอะ
หอมนะเนี่ย ก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะคะเราจะมาเปิดกลุ่มอะไรให้ดูอีกก็รอติดตามกันได้นะคะเพราะว่า
แต่ว่าหลายคนที่บอกว่าให้แบบทำคลิปอาทิตย์ละ2คลิปอยากจะบอกว่าอยากทำค่ะแต่ว่าตัดไม่ทัน
ใช่วอนทุกคนนะคะไปกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวจะสมมติว่าเพจเราแบบเติบโตมีคนติดตามมากกว่านี้นะคะเราจะทำคลิปให้ออกมาอาทิตย์ละ2 คลิปเลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ไม่เราทำทุกอาทิตย์ก็ทำได้
ใช่เห็นใจคนทำงานประจำนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ครบแล้วกับกรุน้ำหอมของพวกเรานะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ